แฟนลูกยางทั่วโลกแห่ชื่นชมท่าเซตของนุศรา ต้อมคำวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนัดแพ้เยอรมนีคัดโอลิมปิก โดยเฉพาะชาวเวียดนามถึงกับอึ้งทำได้ไง ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ซึ่งทีมชาติไทยประเดิมพ่ายเยอรมนีไปแบบสุดมันศูนย์ต่อสามเซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า เกมดังกล่าวถือเป็นการกลับมาช่วยทีมชาติไทยของซาร่านุศรา ต้อมคำอีกครั้ง หลังครั้งสุดท้ายเล่นให้ทีมชาติเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในศึกเนชั่นลีกชุดเฉพาะกิจ อย่างไรก็ตามเกมนี้แฟนลูกยางทั่วโลกและไทยต่างชื่นชมท่าเซตของนุศราแอคชั่นการเซตทำได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้จะเป็นจังหวะแก้ไขก็ตามบอลแรกรับมาไม่เข้าจุดแต่ยังสามารถเซตบอลให้เพื่อนได้ทำให้แฟนลูกยางเวียดนามต่างนำท่าเซตนี้ไปโพสต์ในกลุ่มพร้อมข้อความว่าการเซตของเธอดูดาเมจแผ่รังสีมากๆอีกทั้งยังชมว่าความยืดหยุ่นของร่างกายเปรียบเสมือนอายุ ยี่สิบ ปี สมกับเป็นตำนาน สำหรับโปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีคิวพบกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย